เดียวกับคดีต่อไปคุณผู้ชมไปที่พัทยานะคะตำรวจกำลังไปติดตามอยู่ค่ะเหตุการณ์ก็คือมีฆาตกรโหดเนี่ยไปฆ่าผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตอยู่ในอพาร์ตเมนต์อยู่ในพื้นที่สภ.พัทยานะคะเมื่อเช้านี้ทางตำรวจได้รับแจ้งบอกว่าพบศพหญิงสาวตายอยู่ที่ห้องชั้น
อืม
3 ของอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ค่ะอยู่แถวๆพัทยากลางซอยเฉลิมพระเกียรติ 19 ที่ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีไปตรวจสอบภายในห้องนะคะพบศพของนางสาวรัตนาธรรมรักษ์อายุ 32 ปีสภาพก็คือนอนคว่ำหน้าแขนขวายื่นไปในแนวเหนือศีรษะแล้วเสื้อเนี่ยถูกเปิดขึ้นมาจนเห็นแผ่นหลังใส่กางเกงขาสั้นสีน้ำตาลคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณ
อืม
4 วันขึ้นไปนะคะจนศพเนี่ยเริ่มขึ้นอืดส่งกลิ่นเหม็นเน่าฟุ้งไปทั่วภายในห้องพบร่องรอยการต่อสู้แล้วก็มีคราบเลือดจำนวนมากค่ะที่พื้นมีเศษกระจกกรอบรูปแตกกระจัดกระจายแล้วก็มีรอยเท้าติดคราบเลือดเดินเหยียบย่ำไปทั่วห้องด้วยตำรวจก็เก็บหลักฐานไปแล้วนะคะพอไปตรวจสอบเนี่ยไปเจอบาดแผลถูกของมีคมบริเวณกกหูด้านขวา1แผลแล้วก็ต้นคอด้านซ้าย1แผลใบหน้าอีก5แผลหัวไหล่ซ้าย3ฝ่ามือซ้าย1ก็คือมีบาดแผลทั่วร่างกายเลยนะคะเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถสรุปได้ชัดว่าบาดแผลเกิดจากอาวุธชนิดใดทางพถ.ก็เลยตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็เก็บหลักฐานไปอย่างละเอียดค่ะส่วนแม่บ้านของอพาร์ตเมนต์นางสาวนางสุวเพชรเนี่ยนะคะเล่าว่าช่วงวันสองวันมีลูกบ้านมาบ่นบอกได้กลิ่นเหม็น
อืม
เหมือนกับกลิ่นซากศพลอยโชยทั่วตึกค่ะ
ครับ
ก็เลยพยายามจะเดินตามหาที่มาของกลิ่นจนมาถึงหน้าห้องของผู้เสียชีวิตเนี่ยปรากฏว่ามีกลิ่นเหม็นรุนแรงก็เลยเคาะประตูเรียกแต่ว่าไม่มีใครตอบรับนะคะจากนั้นก็เลยตัดสินใจนำกุญแจสำรองมาไขประตูเข้าไปดู ก็เลยเจอภาพอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะทำอะไรไม่ถูกไปเจอแบบนี้พอพบศพผู้ตายอยู่ในสภาพแบบนี้แล้วก็เลือดเต็มห้องนะคะซึ่งแม่บ้านเนี่ยบอกว่าปกติผู้ตายเนี่ยเป็นคนร่าเริงหน้าตาดี
อืม
ครั้งสุดท้ายที่เจอกันก็คือวันเลือกตั้งคือวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาจากนั้นไม่เจออีกเลยแต่วันที่ 16 พฤษภาคมช่วงเย็นๆค่ะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องดังลั่นแล้วก็มีเสียงผู้ชายตะโกนตามหลังดังมาจากชั้น 3 ก็รีบวิ่งขึ้นมาดูแต่ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติแค่เห็นว่าที่พื้นทางเดินขึ้นลงมีคราบเลือดหยดเป็นทางแล้วก็ราวบันไดเนี่ยมีคราบเลือดติดอยู่แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเจอแบบนี้บอกยังไม่เอะใจอะไรคิดว่าเป็นคราบเลือดแมวกัดกันก็เลยมาทำความสะอาดตามปกตินะคะส่วนคนที่อยู่ข้างห้องเป็นเพื่อนข้างห้องแล้วก็สนิทกับผู้ตาย
ครับ
ชื่อนางสาวบิ๊กเนี่ยบอกว่า ตอนวันอาทิตย์วันเลือกตั้งเนี่ยยังมาคุยเล่นกับผู้ตายทั้งวันก็ไม่เห็นความผิดปกติอะไรค่ะแต่ยอมรับว่าผู้ตายเป็นคนหน้าตาดีแล้วก็มีผู้ชายมาติดพันหลายคนในอดีตเคยทำงานเป็น PR อยู่ที่บาเบียแถวแถวซอยบัวขาวนะคะแต่ว่าตอนนี้ตกงานซึ่งแม่ของผู้ตายเคยโทรศัพท์มาบอกอยากให้ผู้ตายเนี่ยกลับบ้านเกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์แต่ผู้ตายก็ไม่ยอมกลับจนกระทั่งมาพบว่าเธอเสียชีวิตแล้วเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาก็บอกว่ามีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นด้วยนะคะบอกว่าได้ยินเสียงดังออกมาจากห้องของผู้ตายทั้งคืนทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยเธอบอกเจ้าของห้องก็น่าจะจากไปแล้วนะคะส่วนเรื่องของคดีค่ะทางพันตำรวจเอกธนพงษ์โพธิผู้กำกับสภ.เมืองพัทยาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยผู้ต้องสงสัยมีอยู่3คนเป็นผู้ชายทั้งหมดที่มาติดพันกับผู้ตายนะคะส่วนสาเหตุยังไม่สามารถระบุได้ต้องรอให้ฝ่ายสืบสวนทำงานก่อนเพื่อจะติดตามทุกคนที่เกี่ยวข้องมาสอบสวนต่อไปเราก็จะไปไล่ดูวงจรปิดเพื่อหาเบาะแสต่อค่ะ
คุณผู้ชมครับพาไปดูเหตุการณ์ที่